ฮัลโหล
คราวหลังรับสายผมนะครับ อย่าให้ผมต้องโทรเข้าห้องทำงานแบบนี้อีก
คุณเชิดชัยโทรมามีอะไรเหรอครับ
ผมเป็นห่วงคุณกวินนะครับ เห็นว่าช่วงนี้คุณดูยุ่งยุ่งยุ่งทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องงาน แล้วก็ยุ่งเรื่องคนอื่น
ที่ผมยุ่งก็เพราะมีคนอื่นมายุ่งกับคนของผม ผมก็เลยต้องมีเตือนมีขู่กันบ้างนะครับ ถ้าคุณยังไม่หยุดวุ่นวายกับนาบี ครั้งต่อไปผมอาจจะไม่ใช่แค่ปล่อยข้อมูลให้นักข่าว แต่ผมอาจจะทำให้คุณไปนอนเล่นในคุกเลยก็ได้
<laughs> ผมจะรับไว้พิจารณานะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็ขอเตือนคุณกวินเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน ถ้าคุณไม่เลิกเสือกเรื่องของผมเนี่ยนะ ผมจะไม่เก็บคุณไว้แล้วนะ จัดการปิดคลับไอ้กวินซะ ครับ
แล้ววีล่ะ วีเป็นยังไงบ้าง
ยังโกรธผม ที่ผมให้ไปรักษาการป่วยอยู่เลยครับ
อืม แล้ววิน เกลียดนาวีเขาไหมฮะ
ไม่เกลียดครับ ผมสงสารนวีมากกว่า ผมอยากช่วยนวีมากๆเลยนะครับ แต่นวีเขาไม่ฟังผมเลย เขาคิดแต่ว่าทุกอย่างที่ผมทำไป เพราะว่าผมเกลียดเขา แล้วพ่อล่ะครับ โกรธนวีไหม ที่ทำให้พ่อต้องเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็เป็นต้นเหตุ ที่ทำให้แม่ต้องตาย
โกรธ
แล้ว ที่ผมเลือกจะรักษานวี แทนที่จะให้เขาติดคุก พ่อจะโกรธผมไหมครับ
ไม่หรอก พ่อรู้ว่าวินนะ รักนาวี เหมือนแม่
ขอบคุณนะครับ
นาบีล่ะ เราจะเอายังไง
ว่าไงฟินเน่
เป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ เดี๋ยวก็เคลียร์ได้นะคะ เดี๋ยวเหตุการณ์ปกติ
ฟินเน่
อ๋อ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ตำรวจบอกว่าคลับของเราอะค่ะมีการค้าประเวณีค่ะ
ครับครับ
อย่าจับเลยนะคะ จูจูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะคุณตำรวจคุณตำรวจคะอย่าจับเลยนะคะอย่าจับจูจูเลยนะคะจูจูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
คุณตำรวจครับ ใครเป็นคนแจ้งเหรอครับ
ผมเองครับ ผมก็แค่จะมาเที่ยวมาผ่อนคลายตามปกตินะครับ แต่อยู่ดีๆเด็กของคุณก็บอกว่าที่เนี่ยมีบริการเสริมพิเศษ
ใครบอกคุณ
คุณกวินคะจูจูขอโทษค่ะจูจูพยายามบอกคุณเชิดชัยแล้วค่ะว่าอย่าบอกตำรวจว่าที่เนี่ยอนุญาตให้ออฟเด็กได้ค่ะ
อีนางพิษแกทำของแกเองหรือเปล่าคุณกวินไม่เคยสั่งให้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะคุณตำรวจคะคุณตำรวจคะอย่าไปเชื่ออีนางนี่นะคะอีเนี่ยมันลิ้นสองแฉกอีนางนกสองหัว
แกนั่นแหละอีนางตัวดีแกนั่นแหละหักหัวคิวลูกค้าฉัน
เดี๋ยวขอเชิญเจ้าของคลับมาให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวเหตุการณ์ปกตินะคะเดี๋ยวเคลียร์ได้ค่ะ เดี๋ยวแก้ไขได้แป๊บเดียวค่ะเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะคะเข้าใจอย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะคะเดี๋ยวคุณตำรวจค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะคุณค่ะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวกลับไม่มีอารมณ์อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปค่ะโอ๊ยแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ
คิดจะเล่นสกปรกแบบนี้ใช่ไหม ว่าไงพี่โอม คอนโดพี่ถูกโจรปล้นงั้นเหรอ แล้วเอกสารโครงการประมูลเลยยังอยู่ใช่ไหม
เผาเอกสารทุกอย่างให้หมด นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน